กดติดตาม Auto Review Hub ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวล่าสุด และน่าตื่นเต้นที่สุด จากโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับ Nissan Hybrid SUV 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมแนวคิดใหม่ ในการผสมผสานพลังงาน สมรรถนะ และความหรูหราเข้าด้วยกันอย่างลงตัวนิสสันกำลังเดินหน้าอย่างจริงจังในตลาดรถยนต์ไฮบริดและครั้งนี้ได้ สร้างสรรค์รถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ชื่นชอบความสปอร์ตและครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบาย สิ่งแรกที่โดดเด่นใน Nissan Hybrid SUV 2026 คือดีไซน์ที่แข็งแกร่ง และโฉบเฉี่ยวภายนอกมาในสไตล์สปอร์ตล้ำสมัย ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดที่เชื่อมต่อกับฝากระโปรงหน้าอย่างลงตัวรูปทรงที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยให้ทั้งสวยงาม และเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ล้ออัลลอยขนาดใหญ่บังโคลนที่ดูกำยำและซันรูฟแบบพาโนรามาช่วยให้ตัวรถมีเอกลักษณ์โดดเด่นบนท้องถนน ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจสำคัญของรถไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้กำลังแรงม้าจำนวนมาก พร้อมการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมผู้ขับจะสัมผัสได้ถึงแรงบิดที่มาอย่างทันใจจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การออกตัว และการเร่งแซงราบรื่นระบบอัจฉริยะของไฮบริดยังสามารถปรับโหมดการขับระหว่างไฟฟ้าไฮบริดและเครื่องยนต์ได้อย่างอัตโนมัติขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งาน เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารนิสสันจัดเต็มในด้านเทคโนโลยี และความหรูหราแผงคอนโซลติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ความละเอียดสูงรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัล สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามต้องการ พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงเบาะหนังแท้ พร้อมระบบทำความร้อน และระบายอากาศแสงไฟภายในแบบ Ambient และระบบเสียงโบสคุณภาพสูง ทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย และหรูหราทุกที่นั่ง ด้านความปลอดภัย Nissan Hybrid SUV 2026 มาพร้อม ProPilot Assist ระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และ Automatic Emergency Braking ทำให้มั่นใจได้ในทุกการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับหลากหลายทั้ง Eco Sport และ Off-Road ให้เลือกใช้ตามสถานการณ์จริง ในเรื่องความอเนกประสงค์ก็ไม่แพ้กันพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเบาะหลังพับได้ และมีช่องเก็บของที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดตอบโจทย์ ทั้งการเดินทางในชีวิตประจำวัน และการผจญภัยระบบไฮบริด ช่วยลดการแวะเติมน้ำมันขณะเดียวกันยังให้พลังขับเคลื่อนที่เต็มสมรรถนะเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และยังคงต้องการความตื่นเต้นในการขับขี่ โดยสรุป Nissan Hybrid SUV 2026 คือการก้าวกระโดดของ Nissan ในการผสมผสานความสปอร์ตเข้ากับนวัตกรรมใหม่ดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะทำให้รุ่นนี้โดดเด่น ในตลาดรถ SUV Hybrid กดติดตาม Auto Review Hub ตอนนี้เพื่อรับชมรีวิวเชิงลึกข่าวสาร และอัปเดตล่าสุด จากวงการยานยนต์ และร่วมเดินทางไปสู่อนาคตแห่งการขับเคลื่อนไปด้วยกัน